สวัสดีค่ะ เชอรี่ กิรัติ์สุดา จิราธิวัฒน์นะคะ ตอนนี้ได้ทำงานที่ ซี อาร์ จี นะคะ บริหารแบรนด์ไทย เทอเรสค่ะ ได้จบม.ต้นที่ นิสค่ะ คือ New International School of Thailand ที่กรุงเทพเนี่ยค่ะ แล้วเสร็จหลังจากเรียนจบลี่ก็ย้ายไปที่นิวยอร์กนะคะ ไป Pratt Institute ลี่ก็ไปเรียน ตอนแรกเข้าเรียนเป็น Architecture อะค่ะ แล้วตอนหลังลี่ก็จบด้วย Interior Architecture ค่ะ คือตอนที่อยู่นิวยอร์กเนี่ยความสนใจอย่างแรกคือพวกดีไซน์เนาะ คือคุณแม่ลี่เองเขาก็จะอยู่ในเชิงคุณพ่อด้วยนะคะ พวกของ Import หรือคุณแม่คือดูแลแฟชั่นแบบผู้ชาย ซึ่งคราวนี้เวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็จะต้องมีการแบบซื้อ sample ตลอด หรือว่าก็คือต้องเอ่อเหมือนตัวเองก็ต้องเข้าไปอยู่ในในในกลุ่มพวกดีไซน์ในเชิงแฟชั่นไลฟ์สไตล์นะคะ ซึ่งพอตอนมาถึงว่าเออจะเรียนต่อเรียนอะไรดีนะอะไรเงี้ยลี่ก็หาโปรแกรมนะคะ เพราะลี่ก็ค่อนข้างแบบเก่งถนัดด้านเลขกับดีไซน์มันก็กลายเป็นแบบเออสถาปนิกหรือว่า interior อะไรเงี้ย แต่พอหลังจากเรียนจบตอนไปอยู่นิวยอร์กเนี่ยก็มองว่าเฮ้ยสิ่งที่เรา enjoy จริงๆ คือเวลา experience เราไปกับเพื่อนเวลาไปทานอาหาร หรือว่ามีคนมาเยี่ยมเอ่อตอนที่เราอยู่นิวยอร์กว่าต้องไปร้านไหนดี คือทุกคนจะต้องมาถามลี่ก่อนว่า เค must go restaurant คืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้อง book ให้คนอื่นหรือว่าไปทานกับเขา ซึ่งตอนหลังก็เลยมีความสนใจเรื่องอาหารมากขึ้น หลังจากอยู่นิวยอร์กแบบประมาณ สิบ ปีอะค่ะลี่ก็ decide ว่าเอ้ยลี่ลองทำดีกว่านะ เรียนทำอาหาร มองว่าในอนาคตลี่อาจจะอยากเปิดร้านแบบไลฟ์สไตล์หรือว่าเป็นเชิงอาหารเชิงคาเฟ่แล้วก็จะรวมไปถึงแบบเอ่อ product ผลิตภัณฑ์ ก็คล้ายๆห้างอะนะคะ แต่เป็นเวอร์ชันย่อมเยาเป็นเวอร์ชันที่แบบเป็นเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมพอเราได้รวมตัวกับคนที่เรารักเนอะครอบครัวเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนแบบเฮ้ย you ทำอาหารแบบนี้หรออุ้ยทำเป็นด้วยหรอ คือมันแบบเป็นความภูมิใจที่เราแบบเออจริงๆมันก็ไม่ได้ยากแต่มันต้องแบบใส่ใจ แต่ก่อนเป็นร้านอาหาร Terrace
จะเป็นสีเขียวใช่ไหมอ่าสีที่สีเขียวเออ
ใช่ แล้วก็เป็น The Terrace ใช่ค่ะ แล้วก็มีการปรับเป็นไทย เทอเรส มันน่าจะเป็นเรื่องของตอนนั้นในคอนเซปต์ที่เราปูอะคือเราเริ่มมี tourist เข้ามามากขึ้น ใช่ไหมคะ แล้วก็พอเป็นแค่ The Terrace เนี่ย เราไม่ได้มีคำห้อยหรืออะไร ก็มองว่าลูกค้าจะไม่ first impression ไม่ใช่อาหารไทย เราอยาก emphasize ความเป็นไทย เราก็เลยเปลี่ยนจาก The Terrace เป็น Thai Terrace คือ Thai Terrace อะเป็นแบรนด์ที่อยู่มาปีนี้ร่วมปีที่ สี่สิบแปด ปีแล้วนะคะ ที่หลายๆคนอาจจะไม่ทราบ แต่ว่า ด้วยความที่อาหารน่ะ เป็นจุดเด่นของแบรนด์จริงๆอะนะคะ มันไม่ได้ต้องปรับเยอะ อย่างที่บอกคือเราอาจจะแค่มาดูมา touch up ให้ คอนเซปต์มันแน่นขึ้น แล้วก็จริงๆในเชิงร้านอาหารเองอะนะคะ ห้าถึงสิบ ปีเหมือนห้าง เหมือนเอ่อ แฟคิดคิดง่ายๆค่ะแฟชั่นเงี้ยค่ะ มี seasonal ปีหนึ่งเปลี่ยนสี่ครั้งใช่ไหมคะ ห้างเอง Window Display เป็น seasonal นะคะ เพราะฉะนั้นเเรื่องดีไซน์น่ะเราต้องปรับให้ทันกับ demand ของตลาดเสมอ หรือว่าเทรนด์ในปีนั้นๆ ร้านอาหารอาจจะไม่ได้ปรับได้เร็วเท่านะคะ จะมีการออกเป็น seasonal menu แต่ด้วย look ของแบรนด์เองอะค่ะ มันจะต้องอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ ปี มันต้องมีการ refresh โลโก้ มีการ refresh concept มันจะไม่ได้เปลี่ยนแบบ totally หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันจะย้ำให้ทุกๆร้านใน สิบ สาขาที่เรามีนะคะ หน้าตาแล้วก็ ลิไม่เคย manage คนเยอะขนาดนี้ค่ะ แค่แบบใน management เองเนี้ยค่ะ ทีมลิก็ เจ็ด คนค่ะ ก็เยอะกว่าตอนที่ทำอาริกาโตะใช่ไหมคะ ส่วน under ใน operation wise เองก็ร่วมร้อยคนนะคะ เพราะว่ามีครัวมีหน้าร้านใช่ไหมคะ กว่า สิบ สาขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่เคยที่จะต้อง communicate คน เยอะขนาดนี้ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็ freelance เสร็จทำร้านอาหาร มันก็เป็น small community ไม่ได้ต้อง deal directly กับลูกค้า แต่เนี้ยก็คือเริ่มใหญ่ขึ้นละ แถมต้อง deal directly กับลูกค้าด้วย เพราะฉะนั้น on top คือมันไม่ใช่แค่คนของเราอะค่ะ คือต้อง make sure ว่า experience ของลูกค้า on top เนี่ยเขา happy กับแบรนด์เราด้วยเหมือนกัน ค่ะ อันนี้น่าจะเป็น challenge ค่ะ แล้วก็การที่จะต้องเอ่อเข้าใจวิธี communicate กับเขา หรือว่าสื่อสารข้อมูลต่างๆ ว่าเราจะปรับแบรนด์นะด้วยเหตุผลอะไร เราก็ต้องหาวิธีเข้าถึงคนในหลาย ๆ กลุ่มอายุอะค่ะ ก็ก็จะเป็นอีก challenge ถ้ามีโอกาสได้มาทาง เทอเรส นะคะลิก็อยากจะแนะนำอย่างปอเปี๊ยะสดนะคะ ของเราก็จะใช้แป้งโรตีที่นุ่มนะคะ เครื่องแน่นนะคะ จะมีหมูหวาน หรือจะเป็นกุนเชียง หรือจะเป็นผักปลอดสารต่างๆ โรยด้วยไข่ เสิร์ฟกับ signature sauce ของเรานะคะ รวมไปถึงกับทางมัสตาร์ดเอง อันนี้ก็อยากที่จะแนะนำให้ทุกคนได้มาลองกันนะคะ อีก สอง เมนูที่ลี่ชอบก็คือก๋วยเตี๋ยวผัดมันปูซี่โครงหมูอบนะคะ หรือว่าจะเป็นผัดไทยเอง จากคนที่ไม่เคยกินผัดไทยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเมนูที่ต้องทานทุกอาทิตย์ ส่วนของหวานนะคะ เราทำสดทุกวันก็คือตัวกล้วยเชื่อมนะคะ อันนี้ก็เป็น signature เมนูอีกตัวหนึ่งค่ะ กล้วยไข่เชื่อม